อิหยังก็เตอ
มือนี้เอาอีแตกลงมาครับพี่น้อง
สะดุ้งหยังเขาบ่ทันได้ลงอยู่
มีสงกรานต์
เนาะรถหาย นี่ ไอ้สัตว์
เอาพวงมันแท้ไปเลยบอก
แกนเด้ เอาความว่าแท้ไปเลยบอก กัดไก่คือเขา ก็เจ้าหื้อหมู่บ้าน ไผหื้อ นั่นดิเครื่องกระเจ้า
จอดนี่มันบ่
เฮาหื้อบ่ เขาหื้อหมู่บ้าน
ครับผมพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวไก่โคกหนองบกพาเลาะพาพี่น้องมาอีกแล้วครับ มา หาเลาะย่อสะดุงคือเก่าครับกับทีมงาน เพิ่นกำลังโสกำลังเตรียมการนะครับเพราะแต่มาฮอดครับขี่รถอีแต๊กมามื้อนี้พี่น้องมื้อนั้น มาฮอดโอ้ยหนักพี่น้องเมื่อยกันหลายเบิดสภาพ เบิดสภาพครับมื้อนั้นมื้อนี้ก็เลยได้เอาอัน รถอีแต๊กมานะครับก็ค่อยบูปลาฟ้าดงมา บาดนี้ก็สิเฮ็ดคือเก่าล่ะครับพี่น้องก็สิไล่ฟังทางนี้มาก่อนแล้วก็บ่าวไก่ก็สิเอาด่างกัดทางนี้แล้วก็จังไปไล่ทางเทิงนะครับมา เดี๋ยวฮอดเวลามันแล้วจังถารอลุ้นถาติดตามชมเบิ่งครับมื้อนี้ ถาติดตามชมว่าเฮาสิหมานคือมื้อนั้นบ่ คันหมานคือมื้อนั้นก็ไข่อยู่เด้พี่น้องโอ้มีแต่ผู้ใดอยู่ครับปลาตองปลานี่ก็งามอยู่อาจังไดจัง ฝากติดตามชมเบิ่งนำเด้อครับเดี๋ยวไปบ่าวไก่ลงจัดการก่อนครับพี่น้องพี่น้องหลังจากที่เฮาไล่มาแล้วนะครับก็ได้มากัดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเอาด่างรัดไว้ทางนี้แล้วก็เอาด่างรัดในทางนี้เอาสะดุ้งลงพร้อมกันนะครับ บาดนี้สิเฮ็ดคืออันอิหยังก็พี่น้องสิเฮ็ดคือเขาเจ้าน้องจ้างเขาหน้าเฮ็ดเล่นกันซื่อๆดอกครับ เฮ็ดเล่นร่องเบิ่งก่อนนี่ก็สิร่องยกพร้อมกันนะครับ เฮ็ดเล่นร่องเบิ่งพร้อมกัน สะดุ้งทั้งหมดมือนี่มีหกผืนนะครับ มานํกัน มานํกันหกด่างนะครับ กะสิมวนๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องปลากะสิพ่อได้อยู่ดอกครับพี่น้องนั่นเต้นดังลงเด้งเด้งให้พี่น้องเห็นอยู่ บาวเตอร์อยู่พุ่นครับบาวเตอร์สะดุ้งใหญ่บาวเตอร์ บาวทีมบาวทีม เออเอาครับเดี๋ยวบาวไก่ครับ ห้อยห้อยดินกะสิถ้าให้พี่น้องเบิ้งซะก่อนกะสิให้เพิ่นยกฐานนะครับ อืมมื้อนี้มันเย็นอยู่ดอกเนาะ อ้าวอ้าวอ้าวเตรียมตัวเตรียมตัวเอายกกี้ เอาลองเบิ้งครับลองเบิ้งลองเบิ้ง พ่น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 โอ้ อ่ะถึกละถึกละพ่นพ่น พ่น เบิ้งของบาวทีมครับโอ้ยบาวทีมก็เต้นออกสองตัวสามตัวอยู่พุ่น เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มเปิดศึกแล้วครับเริ่มเปิดศึกแล้ว อ่า <laughs> รู้ยกรู้ได้นะครับเดี๋ยวไปรุ่นน้ำเบาทีมครับเฮ้า ไปรุ่นน้ำเบาทีมไปรุ่นน้ำเบาเตอครับ ปลายังพี่น้อง อุ้ยปลายังนั่นปลาดุกพี่น้องปืดเบาเตอได้ปลาดุกใหญ่พี่น้อง เบาเตอมันนะครับปืดปืดปืดปลาดุกใหญ่กับปลาสลิดพี่น้องผม เอาแนวตักคือบ่ตัก แนวตักก็มีอยู่พี่น้องแนวตักก็มีอยู่โอ้ยตัวปลาดุกครับพี่น้องผมตัวปลาดุกตัวปลาดุก คัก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  เอาใส่ย่ำนี่ละกับปลาสลิดตัวนึงครับพี่น้อง บ่าวทีมเป็นไง บ่าวทีมตัวนึงครับยกโป้ที่ลี่อยู่พุ่น นะหารุ่นกันอีก พุ่นสดๆอยู่ครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำบ่าวทีมครับบ่าวทีมกำลังตักเอา สะดุ้งไงครับ ของบ่าวเตอเดี๋ยวไปรุ่นน้ำบ่าวทีมพี่น้องเฮา ไปรุ่นสะดุ้งน้อยเบิ่ง ปลาก็มีถึกอยู่เรื่อยๆนะครับ ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่มื้อนี้ ก็พอได้รุ่นกัน ยกแล้วครับบ่าวทีมยกแล้วนี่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 ครับนี่นี่นี่มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ดึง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  อ่า ปลาขาวนะ โอ้โอ้โอ้เนี่ยตักมีบ่เอาได้พี่น้อง เบิ่งครับ ปลาบอนอยู่ในสะดุ้งพี่น้องสงสัยเขาสะดุ้งแล้วเบ้าไกลวะ เขาแน่ๆนอน โอ้ยเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้ยปลาดุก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 ดุกดุก ว้ายขาดพี่น้องโอ้ยหูหลบอีหยังนี่โอ้ยบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ๋ย เป็นภาพสโลว์เลยว่าขาด
ทำไงครับพี่น้อง โอ้ปลาสลิดตัวหนึ่งอ่าโอ้เปลี่ยนคนหมานอีหลีบ่าเอ้ยจบแล้วแบบนี้
อ่าสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีสวัสดี
ปลาสลิดครับ เอามาใส่เอามาใส่
น้องครับ หนึ่งลิตรครับหนึ่งลิตร
ลงไหมครับ ทางคุณบ่าวบอยขวัญไส้ครับหมานแห้งพูด ปลาสลิด เอาครับรุ่นสะดุ้งง่ายกัน เออ มีจีริวเขามีกำลังเสิร์ฟเอ้า
นี่ตัวดึงพี่น้องตัวดึง
<laughs> โอ้ยบอกว่าท่านเด็ก จ้วยจบละ เบิดแล้วบ่หมานบ่ก็สะดุ้งใหญ่ทางนี้
สลิดครับพี่น้องสลิด
สลิดครับ
อ้าว พ่อได้เก็บได้เล่มครับพี่น้องพ่อได้เก็บได้เล่ม
นี่กำลังเสริมมา
ขึ้นขึ้นดิ้นขึ้น
แหบ่นั่นในถุงนั่น สะดุ้งใหญ่ครับ นี่ทีดีอุ้ยโอ้ยปลาดุกมาแล้วเรียบร้อย นี่
นี่
นี่เป็นได
ไปไหนรอดเพิ่นน่ะบ่
ไปไหนรอดเอาไม่มีแนวตัก โยนมาเลย เออ
น่าเนี่ยตักมาโอ้เอ้าเกี่ยวออกได้สิบ่
แสดงว่า
โอ้ยตัวงามพี่น้องปลาดุก
ปลาดุกในนี่ตัวนึง ตัวนี้ใหญ่กว่าครับ ตามมาแล้ว
ครับพี่น้อง
ว่า
อ่ะบ่เตือไปใส่เทิงๆผลห้ามันหลุดตรุยออก
กูครับ เนี่ย มาแล้ว ดูกันต่อครับ
ฟังฟังสินี่ใส่ปลา
สะดุ้งรุ่นสะดุ้งนะครับ เออ
โอ้ย
ปลาโอ้ มาอีกแล้วปลาดุกอีกแล้ว
ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกปลาดุก
โอ้โหบ่เป็นสิรอดบ่ดังต้องนึงหัวยาวได้บ่
ต้องต้องต้องซะล่ะ
ต้อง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 
ครับพี่น้องสามดุกแล้วโอ้ยสิสิปิ้งปลาดุกอีกแล้วพี่น้องกินกับข้าวเที่ยงข้าวเพล เอ้าเฮ็ดจังไดล่ะ
โอ้ยเสียนแห
อ่าไปใส่บ่เถอะ
อ่า ปลาดุกปลาดุกดัก เสียนแหขี้โมแท้ นี่ครับพี่น้อง แหง แหงตึกแหงหน่อยลงครับ โอ้ ออกกี่ดีแมง ยังขึ้นยังลง อือเอาแล้วเอาแล้ว หัวมันออกเลยบ่โอ้น่า
สุดเด้อ
ปลาสลิดครับพี่น้อง เอาลุ้นสะดุ้งเนี่ยครับ อือ มีจีรี
บ่ดิเด็ดเลยพี่น้องเอ้ยสะดุ้งใหญ่
เอาไว้ดนๆ นั่นบ่ท่านครับยกขึ้นแล้วเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
โอ้ย นักนักพี่น้องนักนัก ในสองครับพี่น้องในสองในสอง
โอ้โหเหยียบขาแยงบ่าเอ้ย
นี่ยังอีก ฮะเอามาใส่มาใส่ สองตัวครับบาทนี้พี่น้องผม
กดถ่ายนำบ่ท่านนะครับบางหันโอ้
สองตัวครับ นี่ครับ เบิ่งกันไหมครับพี่น้องเบิ่งกันไหม
ไปเดี๋ยว หลุดมาอีกครับ ปืด มาดู
โอ้ยมีแต่ปลาสอดพี่น้องผม
ต่อไปครับ
มื้อนี้ปลาบ่หลายปานใดครับพี่น้อง มื้อนั้นเฮามาโอ้ปลาหลายครับไล่ไปก็ไล่แถวนี้แหละครับลบไปลบมาแถวนี้มื้อนั้นปลาได้แน่อยู่ครับมื้อนี้ปลาบ่ค่อยหลายครับ มีบ่อนอยู่
หลุดมาอีกครับ เออ เอ
มิดซอยหมอย
๊ไม่มีอะไรเลย หลุดมาอีกครับ ลุงไง ฮึฮึ ฮึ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 ปลาสลิด
อ่าสลิดครับสลิด
ปลาสลิดตัวหนึ่ง ปลาสลิดตัวหนึ่งครับพี่น้อง
เนี่ยบ่ถึงเจ้าคันบอกเขาอยู่บ่ถึงบ่ถึงมุมห้องอยู่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใส่ลงไป เอาลงไปไหม
อ่านขังครับ
สะดุ้งใหญ่ครับพี่น้อง มีดทีรีอีก ดังนี้ครับ มีดอีกเส้นกัน สะดุ้งใหญ่ ฮึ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 เอาโดดแล้วโดดแล้ว ทีนี้เนี่ยแล้วมีแหละตัวหนึ่ง ปลายังนั่นอุ้ยสองครับ
สอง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 ถ่ายรูปไปนี่
สองตัวครับ สองตัว อ้าว อ้าว
ยินเสียงลูกแหสวดสวดแล้วก็ตาสีเด็ก
สวัสดีครับสองตัวโอ้ยเฮ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ไปแล้ว <laughs> เกือบบ่ได้ ตัวที่สอง ไปอยู่กับพวก เอาครับมาลุ้นเสี้ยนแห มาลุ้นถาบาทเบิ่งบาทเสี้ยนแหกัน เสี้ยนแหซอยหนึ่ง
เส้นแหซอยจุ
เอา ถือมัน ขอแบบจอมสีก นี่
อืม
เป็นหมามากินก้างอ่าสะดุ้งกะขึ้นครับ นั่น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 ฮือปลาเข็งบู๊ยปลาเข็งแม่นี่ บู๊ยแม่นี่ปลาเข็งครับ
ขอลาสดแดง
ปลาเข็งปลาเข็งเดี๋ยวให้พ่อตักก่อนนะครับพี่น้อง
ปลาสลิดครับตัวนึง
ปลาสลิดอยู่เทิง
ดังคักดอกนี่
อย่าครับ
ปานน้ำดิ่ง
อย่าโยนครับอย่าโยนอย่าโยน <laughs> เป็นไดเส้นแห <laughs>
โอ้สลิดหลายตัวยังบ่ได้แหละมันดียังมันจับสมเนาะ มันบ่ทันได้ช้อปปิ้ง
เบิ่งปลาเข็งตัวนี้ครับพี่น้องโอ้กลมบ่สงสัยไข่ออกแล้ว โอ้ คือยาวแท้บ่ปลาเข็ง <laughs> ตัวผู้
เรียบใหญ่
แบบใหญ่แบบยาว ไปลงไป
หาเส้นบ่เว้ยรอบเมื่อกี้ ปลาโลดนี่นะ ยาดางขึ้นเลย
ไป ลงไป อ้าวบ่ลงครับพี่น้อง หายแล้ว ลงไปแล้ว กับปลาสลิดตัวหนึ่ง นี่ เอายกขึ้นแล้วบ่มีหยัง
โอ้บ่าวเตยกำลังเลือกปลานะครับดูล่ะเลือกปลาขาวว่าสิปิ้งปลากินข้าวกันนะครับ ปลาขาวตัวงามๆเบิ่งเนี้ยพี่น้องปลาขาวหมุนครับ ปลาขาวหมุนมีตัวงามสิเลือก ปิ้งกันนะครับ กินข้าวปลากันมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องผมไว้นะครับติดตามรับชมบ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะโอ้ปลาเข็งกับตัวงามครับ ปลาสลิดกับตัวงามพาพี่น้องเลาะหาปลา เลาะหาตอนกเลาะหาเห็ด ไปเรื่อยๆนะครับพาเลาะเลาะไปสุทิพตัวแดนครับสำหรับบ่าวไก่สำหรับทีมงานนะครับ
อ้าวคนมักหลอกกันได้
คนมักเลาะดองโอ้ยกองไฟก็เป็นตอนซ่อนพี่น้องกองไฟกองบักไง
เจ้าหน่อยเคลียร์เขาป่าใหม่เบิดแถวนี้
ผมพี่น้องผมนี่ รายได้บ่าวไก่นะครับเอ้ยเห็นซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตัวปลาก็งามดีปลาดุกดีพี่น้องมีตัวงามตัวบักไง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องผมไว้เด้อครับให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับลำลำรวยๆสุขุสุขคน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับไปก่อนพี่น้องกินข้าวแล้วกะจังสิไปบวกใหม่หรือจังใดกะจังหาติดตามชมกันอีกครับพี่น้อง